เดี๋ยวเท่าไหร่ละไอ้นี่
30,000
เพิ่นห้อง 15,000 15,000เพิ่นห้อง15,000
เนี่ย อย่าห้องอย่า เหลือมาตัวเดียวเนี่ย
เพิ่นห้อง 15,000เพิ่นเจ้าของเพิ่น
หมดตลาดมีตัวเดียวพี่น้องครับ 15,000
บ้าไปว่ามีตัวเดียวอยู่รอสามมีสามตัว
อีกสามแม่นบ่
เออ
เออเดี๋ยวพ่อใหญ่สิเบิ่งให้ 15,000เด้อพี่น้อง ว่าบ่มีก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปเบิ่งง้อให้ตาภาพแน่
15,000ควายผู แต่ว่ามันสิเป็นจุดหนึ่งๆเด้อพี่น้องสะดือมัน งามบ่งามบ่
งามอยู่
งามอยู่เนาะ
ไปถ่ายงอตาภาพเนี่ย
เออเดี๋ยวสิไปที่ไส
นี่งอตาภาพถ่ายรถตาปีก
ถ่ายมาเด้เมื่อกี้ แต่เบอร์โทรไผล่ะคือใส่อ้ายมันนี่มา 15,000เนาะอ้ายเนาะ
15,000
ไว้หน่อยเด้อพี่น้องมีอยู่ต้นหนึ่งเด้อ มีอยู่หนึ่งตัว15,000เอาใส่เบอร์ให้ผมเนี่ย ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ผม
085
ครับ
10
ครับ
27387
เอาไมค์พอดังเลย
085 102 7387
ครับ 15,000เนาะ สูงเมตร30บวกควายหนึ่งตัวอยู่กลางสนาม มีตัวเดียวเนาะคือสิมีตัวเดียวตลาดเนาะหรือท้ายสนามมีอีกตัวหนึ่งเขาว่าจะไปเบิ่งให้อยู่ ตลาดแห่งนี้มันดีอย่างหนึ่งพี่น้องครับมันเป็นตลาดที่ว่าบ่มีควายพี่น้องคันควายรถมาเขาสิได้ขายอยู่ดอกพี่น้อง เออเขาคันต้นนี้15,000โอ้ ไปเบิ่งกัน โอ้ ตัวนี้แม่นอยู่บ่อ้ายตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ โอ้ ควายไทยเอ้ยไม่งัวไทยขาย16,000แม่ลูกลูกแม่
งัวไทยไม่ใช่งัวลาวนะ เดี๋ยวจะบอกให้
ถูกต้องพ่อเอาไปใส่พ่อน่ะ
ก็จะเอาขึ้นรถเขาแล้ว
ขายแล้วบ่
ขาย15,000
แม่นบ่บ่ถือบ่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งคู่ใหม่กันเดี๋ยวจะ
โอ้15,000เป็นลูกผูพี่น้องครับไปล่ะ เออถ้าลูกแม่
บ่แห้งบ่แห้ง
ไม่หยังล่ะคือมานั่งยุงจุ่มนี่ซื่อ
นั่งซื่อๆดินั่ง
ห่วย
ใจ
มาขายงัวเด้บ่ได้มานั่งซื่อๆก็
มันขายบ่ได้บักหลา
ห่วย
เกี่ยวกัน
เป็นหยังคือว่าขายบ่ได้เขาว่าขายได้อยู่
ขายได้ดีผู้ก็ได้ขาย
โอ้
ขายบ่ได้ก็
ห่วย กลับไปบ้านเนี่ยเมียสิหายเด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วสิหายเด้
สิขายได้ไม่ไง
ห่วย
ขายบ่ได้ก็ได้ขายเลยอ่ะ
ขายบ่ได้ถึงบ่ได้เลย เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ขายงัวเนี่ยเพิ่นมานั่งจีบผู้สาวอยู่ซั่น เอาพี่น้องตลาดมื้อนี้
บ่ให้นอนนำบ่จะนอนที่นอ
มันก็ เออ <laughs> เอาจักผมสิไปทางไหนพี่น้องเนี่ยมันหลายแฮงเว้ยเดี๋ยว <laughs> ตลาด หายไป2 อาทิตย์กว่าผมเนี่ยขึ้นไปภาคเหนือ เขาว่าเลขเก่ารักเก่าดังวันน้องอุ้ยทายลอตเตอรี่ออกอากาศไว้เด้อพี่น้อง และเก่าดังนี่เขาว่า รักเก่าเด้อไปเก่าไปใส่ยังได้เก่าหนึ่งจนหอดเก่า99พุ่นล่ะพี่น้องครับถือแท้ละ เอา เอา มาที่นี่เบิ่งบักตาลนะพี่น้องเท่าไหร่ล่ะพี่น้อง
เพิ่นฝากไว้ของข่อยดอก
เพิ่นเอามาโซ่เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ขายตัวนี้เอามาโซ่ไว้ซื่อๆ
เออ
แต่ว่าเต็มที่กับประกันบ่เกินหมื่น บ่เกินหมื่นกว่า
เออนี่บักงามๆหัวเท่านี่
ใส่
นี่
ตัวนี้เท่าไหร่เอาอ้าย
ขายตัวนี้15,500เอามาขาย
15,500
มาเอาโลด นี่เจ้าของจับ ว่าราคาให้ดีเลย
15,500
ออกมันออกขายเบิ่งเป็นหยัง เออนั่นเจ้าของก็มี ไปต้องการ
15,500 สายเนื้อเนาะอ้ายเนาะ
เอาบ่เนื้อก็สร้างแล้วแต่เขาชาไทยให้นี่
งูเลี้ยงงูเลี้ยง
เขาจะว่าง้อสปอยนี่ถึงแห้งแล้วไปเขาเบิ่งนี่เอามือหน้าวัด หานี่หมู่เจ้าสิไปหาบ่ได้ได้เอา ขนาดง้อคอข่อยได้นี่
เออ มันก็งามอยู่เขาเห็นมันงามอยู่
เออ เขาตกเอาสิแล้วเออแบบมัน
เอา ไซเบอร์ มีเลขโทรศัพท์ที่ เลขโทรมาเจ้าเลขโทรเจ้ามา
มันเอาไปเลยช่วยเราเนี่ย เอาจำบ่ได้คือกัน
เออนั่นล่ะมือซ้ำนี่แล้วพี่น้องได้มือนะป้านาว่าผู
เออจำบ่ได้เอาของหมู่ลูกหลานนี่ล่ะ
เออลูกหลานบันสมปอยน้อยสมปอยน้อย
เอา อยู่บ้านอันนี้
สมปอยน้อย
ไปนี่ล่ะ
ไทยก็มีอยู่เคย ถือดิล่ะเท่าไหร่6,000บ่
6,000 กว่าจะซื้อ
มีหลักข้างหน้ามีบ่ ข้างหน้ามันมีบ่6,000ซื่อๆ <laughs> โอ้มันเป็นตีเป็นงัวไทยเนาะ
ตัวละ6,300
6,300
แบบนี้ได้มันบ่มีหมื่น ก็ไปขุนกับใครขุนแล้วตัวละหมื่น
มันก็มีเนื้อเนาะเนื้อก็หลายเติบเนาะงัวไทยพี่น้อง6,300
มันเป็นตัวขายง่ายแล้วมันเขียงมันก็เฮ็ดรุ่นนี้เด้
เขียงเอานี่เนาะนี่เนาะ
หลายมันขายยากนี่ เนื้อมันขายบ่
ซ้ำนี่6,300พี่น้องถ้าต้นใหญ่เขาบ่ซื้อเด้เนาะ
มันขายบ่เบิดเด้
เขา ขายบ่ได้เด้มันเฮ็ดเนื้อบ่ได้เนาะ ซ้ำนี่6,300พี่น้อง
อยู่บ้านนอกว่าแต่มันแพงมันแพงนี่มันบ่ฮอดหมื่นนี่บ่
บ่ได้ในพี่น้องเว้าซื่อๆเนี่ย6,300ก็ยังมีอยู่พี่น้องในตลาดเนี่ย เอาบ่ว่ากันพี่น้องครับตอนนั้นแม่นว่าตอนนั้น
ตัวนั้นหมื่นกว่าครับ
หมื่นอยู่เนาะตอนนี้เนาะตอนนี้แม่สาวเด้สาวน้อยๆเนาะหมื่นเนาะ
แม่ 14,000ตัวนั้น
14,000เอา ตอนนั้นแม่นบ่ตอนนั้นสีบ่
ตัวนั้น12,500
แม่สาวน่ะเนาะ
น้องมัน
น้อง
นี่แม่มัน
ปาด
มันครอบครัวเดียว
เอา 12,000กับ14,000บ่
แม่น
นี่ล่ะหาแบบนี้ มันบ่ขาดทุนเด้แบบนี้หน่อยเนาะ
ถ้าเลี้ยงไว้มันก็โอเค
แบบนี้ก็ได้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้สูงเมตรตัวนั้น
เลี้ยง
ตัวสีจำปาน่ะมันสูงกว่าเมตร20ตัวนี้สูงเมตร30เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นสิขาย6,300บ่เนาะ เอาใส่ไว้ใหม่ใส่ไว้ก่อนเร็ว ใส่เหรียญมาก่อนเร็ว
ฮะ
ศูนย์โทรศัพท์ยังวะนะ
096
096
983
983
0159
0159ครับเพิ่นขายไปได้ก็โทรหานำมาพี่น้องนำฮอดบ้านได้พี่น้องบ้าน
แม่น สวนฝ่าย
เพิ่นบอกว่าให้ทายละเอียดของงัวได้หลายเนี่ยผมทายแต่ทีแรก
รายละเอียด
ก้มไปมันงัวมันก็เตะ ก้มไปผมถือจนกล้องแตกต้องทายแบบราคามันโหลดใส่เลยพี่น้องเอาตรงๆนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะอยากได้โทรมาถามมาโหลด
แม่น
สิไปบอกว่ามันมีจังยังนี่
ไอ้ไปกลม
บ่ได้เลยตลาดนี่ผู้ใดเป็นเซียนมานี่
ว่าก็ โทรมาถามก็ได้ว่านุ่มเนื้อมันมีปัญหาบ่จังซี่เห็นบ่ล่ะโทรคุยกันได้
พอพันเด้อ
ใช้รถมึงอีใส่
มัดกันมากัน โอ้ยพี่น้องครับเอฟเฟกต์เลยเด้อ เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่ พอพัน35พอพันเด้อพี่น้องเพิ่นจะเอา ขึ้นบ้านบ่ขึ้นรถบ่ เอาใส่เบอร์มากันลูก0
062
062
153
153
33
33
90
ผลงานมีเนาะพอพันเดี๋ยวทายกัน35พี่น้องครับเรียกโทษเมื่อกี้ ต่อได้อยู่เนาะ ผลงานมีผลงานมีพอพันได้พี่น้องตัวนี้ ง่วงอยู่บ้านไหน สมปอยน้อยราศีปอยราศี สูงเมตรกว่าๆสูงเมตร40
เพิ่นว่าเท่าไหร่ล่ะ
35ต่อได้อยู่พอได้อยู่เด้ พอพันกันนะบ้องมันได้นะบ้องมันได้เด้อ พี่น้องบ้องมัน45องศาได้เด้อพี่น้อง ตัวนี้มองหา ตัวนี้ว่าแต่นำไปปึ๊บขึ้นนี่เนาะซัดได้เลยนี่นอกบ่ลมเนี่ย นอกกับบ่ลมนี่หากเอา ไป เบอร์ใส่ให้อ้ายเราเมื่อกี้ เบอร์ไหมเบอร์ไหมศูนย์ไหม0
062
0 6 2
15
1 5
333
3 3 3
90
9 0งวดสมปล่อยหน่อยราศีสไลด์ ว่าคือกันง่วมันสิห้วนไปส้มเนี่ยน่ะ35พ่อเอาอยู่35พ่อเอาอยู่ไหน ห่วยวันนี้ผลงานเนี่ยนะบางทีละใครมันก็ตรงติ้งสีดำเนี่ย35มันจะกลับเพราะว่า ง่วมันห้น ง่วมันห้นที่นี่มันยานมันไป มันเคยผสมเด้ถึงเวลามันเนี่ยมันไปเนี่ยแล้วมันมาหลายสีมันดมตลอดเลยไปแล้วตีน้องตัวนี้เอาเด้อพี่น้องบันต่อไปหน่อยราศีสไลด์ งัวพ่อพันธุ์เมื่อกี้นาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเพราะว่ามันมีผลงานเนี่ยพี่น้อง พูดไปแล้ว โอ้คุณน่ะ เขาต้องเอาขึ้นรถเพราะว่ามันห่นนะ ต่อไปพี่น้องครับคู่แม่ลูกลูกแม่เครื่องอมเอ้ยเครื่องดำปะ
เครื่องดำหมดครับ
ดำหมดดำหมดเลยเนาะ
ครับ
ดำหมดแสดงว่าดำแท้นี่นะมันดำหมดเลยครับดำหมดนี่
ครับ
ภาษาอีสานดำหมดนี่คือ
ครับ
เอาเดี๋ยวเมืองไทยมึงก่อนเอาไปสิว่าดำบ่ดำอีหลี เอาดำหมดดำหมดดำหมด แม่ลูกลูกแม่ ขาดเอาเลี้ยงหน่อยนึงอุ้ย ลูกเราก็ อีบื้อเนาะ
ครับมีบือพร้อมครับ
ยาวยาวดียาวอยู่เปิดเท่าไหร่เอา
เปิด29ครับ
29,000 บาท
ครับต่อรองได้ครับราคา
นี่นะครับราคาประมาณส่งนี่พี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นนี่ ไปทายพยาธิเด้อ
นั่นครับต้องไปฉีดบำรุงทางพยาธิ
ฉีดพยาธิเด้อ
ครับ
เบิ่งง่ายๆพี่น้องเด้อ ภาษาเฮามันไอ้เป็นดี ไอ้ เคยจังบันสมัยก่อน
เป็นพยาธิ
เออทายพยาธิหน่อยนึง
พยาธิ
พุ่งโลกก่อนปอด <laughs> ทายพยาธิทายออกมามาที่นี่ก็ใส่ยาดีๆหัวหารดีนะป๊อดแตกวึดแตกวึดแตกวึดเลยงัวบ่เฮ็ดจังมาเลยนี่งัวใหม่ๆงัวออกจังซิงๆเลยเนี่ย
ชาวบ้าน
เออเอา ว่าให้หมดเลยพี่น้องครับ มีหยังมากก็บ่ได้ปิดบังไหนเม็ดแม่นี่ขาน้ำเลี้ยงแม่ก็สิมีพยาธิทั้งลูกน่ะเนาะแม่ก็ป้อง
ครับต้องฉีดทั้งแม่ทั้ง
39,000
สองสอง
29,000อู้
ครับ
เอาเปิดตัวแรกแหกมานพี่น้องครับ ลามันลูกกระทบมาหน่อยๆเนาะ
ครับ
หูดำแม่หูดำพี่น้องเอ้ยลูกได้แม่ป่าวะ เห็นไหมนะ โอ้ เอามือท่านนี้ท่านนี้ สูงเมตร 30เกือบ40แม่ ลูกน้ำลางลึกมีล่มลึงมีทุกอย่างครบครบหมดทุกอย่าง หางเงาแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงต้องไปทายพยาธิเด้อพี่น้องครับซื้อไปเรา29,000ตัวต่อไปไป มาที่นี่แม่นี่เด้อ แม่นี่ครับแม่สาวหน่อยเนาะ สาวอ้อ17,000บ่ สูง สูงกับซ้ำต้นแล้วเนาะ
ครับใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงกันเลยต้นนี้เมตร35ต้นนี้เมตร38 39กับ40
ครับ
ต้นนี้จักเดือนจักปีแล้วนี่
10 เดือน
10 เดือนก็เนาะเออได้อยู่ หางลามดินเครื่องดำพี่น้อง ง่วยได้นี่ไปบำรุงดีเนี่ยมันเลี้ยงดูดีเลยเพราะมันสูง
ครับพัฒนาโอ้แมวมันใหญ่ครับ
พี่น้องครับเวลาซื้อง่วยเนี่ยเป็นหยังผู้เฒ่าโบราณบอกว่าให้ซื้อง่วยที่มันสูง สูงหลายมันก็เนื้อหลายเนี่ย <laughs> แม่นบ่กกแข้งกกขามัน เนี่ยซื้อง่วยที่มันเนื้อหลายๆคือแบบนี้ครับง่วแบบนี้ เท่าไหร่กับหมื่นเท่าไหร่กับ
ตัวนี้17,000
17,000เนอะ
ต่อรองได้ครับ
ต้นนั้น29,000มาใส่เบอร์มาทีนี้
087
087
872
872
9209
9209อยู่อำเภอ
อำเภออุทุมพร
อุทุมพรบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องตัวนั้นมักตัวนั้นนะพี่น้องเด้อ เออตัวนี้ก็งามอยู่ เม็ดประมาณเม็ด 35เนาะบ่ถึง40ต้นเม็ดกับ38 39ถึงก็
แม่นครับประมาณ
ประมาณนี้ต้นนั้นต้องไปทายพยาธิต้นนั้น
แม่นครับว่าลูกกินนมครับ
เออ
ธรรมดา
เบิ่งง่ายๆพี่น้องครับเอา พี่น้องเย็นเทียบแล้วก็ทวดมาคันเพิ่นปล่อยบ่ได้ก็โทรตามมาหอดของม่วนอยู่ตุมพร หนาวหนาวกว่ามื้อเช้านี่คือยังพิงไฟกัน
โอ้มันหนาวครับอากาศเย็นแน่บ้านเฮา
อยู่ภาคเหนือเราฮ้อนมาทันเฮ้ย
เดี๋ยว
เอาพี่น้องครับ งามๆสีที่เป็นเนื้อเท่าไหร่
16,500ครับ
มองห้องไว้ แล้วลูกพี่ให้เราร้ายไปไหนตัวนี้ ให้ร้ายไปไหนตัวนี้ 14,000บ่ห้วย ขาดกันอยู่2,000น่ะ ห้วยก็ ให้เราอีกหน่อยหนึงเบิ่งต้อง15,000เราขายแทนแล้วคิดว่านะตัวนี้ที่เป็นเนื้อไปตัวนี้ มันตอนจะพี่น้องเด้อ 15,000น่าจะขายหนึ่งเพิ่นให้16,500เพิ่นให้14,000ขายอยู่1,000ตอนอยู่เมื่อกี้ตัวไหนพอตัวนี้แม่ไทย
15,500ครับ
แยกลูกที่
ครับแยกลูก
แยกลูก เบิ่งงัวแยกลูกพี่น้อง
15,500
15,500
130บวก
130บวก ไป ยาวเนาะ มันยาวตัวนี้เด้อพี่น้องลูกมันงามไป เป็นกระทบมาหน่อยหนึงเนาะหูสำใบตาลเด้อพี่น้องเด้อลูกกระทบมาหน่อยหนึงเด้อบ่แม่นไทยแท้เนาะ จับดีๆไอ้ สูงเมตร30 35กว่า เอา ลึงมีแสดงว่าพามาเรียบร้อยครับพี่น้อง อยากคาน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเพิ่นมีลูกมาแล้วเครื่องดำพี่น้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว มองขายเท่าไหร่เอามองขาย
15,000ครับ
15,000มองต่อได้อยู่เนาะ มองต่อก็ต่อกันได้อยู่หน่อยนึง
ปล่อยได้บ่หลาย
เออเนาะค่าน้ำมันงัวจะบ้านอะไร
ยังซุ่มหน่อยครับต้นกลางยังซุ่มหน่อย
เบิ่งง่ายๆพี่น้องงัวแยกลูกเบิ่ง <laughs> เบิ่งง่ายตั้งเป็นแถวเป็นแถวเลยนะ
ว่าลูกแรก
เออ พี่น้องสังเกตว่าถ้าเพิ่นเคยมีลูกมาเนี่ยเบิ่งเพิ่นเด้
ครับครับ
ถ้าแม่นที่เหี่ยวแห้งน่ะแสดงว่าอัน
แม่น
บ่ต้องไปซื้อได้ไปซื้อแบบนี้ไปบ่ขาดทุนพี่น้อง
แม่นครับแม่น
ถ้าซื้อแบบที่เหี่ยวแห้งไปแสดงว่ามันของเราคือแม่ห้างแม่ไม้ แม่มันบางอย่างแม่ห้างแม่ไม้แม่มันอันนี้งัวแยกลูกเบิ่งง่ายๆพี่น้องเด้อปูน บูนเบิดเพิ่นโชว์พลังมันเบ่งออก
ความผสม
ความผสมแล้วตัวนี้เพิ่นได้จักลูกล่ะ
ได้ลูกหนึงครับ
โอ้ได้ลูกหนึงเนาะ
ลูกสองสิ
ลูกสองลูกสองกับผสมเอาเนาะ
ครับผม
15,500 15,000
ครับขายเลย
ขายเลยมอง5,000ใส่เลขมา
099
099
839
829
839
099 839
2125
2125เครื่องดำมีลูกมาตัวหนึ่ง เอาสวยพี่น้องคนเขา
เราว่ามันงามเลย
งามงามอยู่พี่น้องตัวนี้เดี๋ยวได้ขายไอ้เดี๋ยวได้ขายผมลงให้ได้ขายเลย อันนี้บ่ได้อันนี้ตัวเด้อพี่น้องเด้อมองแท้คือมองขายตัวนี้เลยเพิ่นสิขาย
ครับ ครับผม 23,500 ครับ แม่ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่ครับ
ลูกกับแม่
ประกันตำหนิทุกอย่างเพิ่นว่า
ทุกอย่าง แม่ลูกลูกแม่ 23,000จุงมาทางนี้ได้ไหมให้ตึกแดดนะ 23,000นะพี่น้องมองขายไปเลยมา 23,000 มองเอาเงินเลย
ครับผม ครับ
แต่มองถ้าแม่นที่ซื้อแท้เพิ่นก็สิลดให้อยู่ดอกแม่นบ่
ครับ ครับผม
ลูกเบิ่งมันทอดลูกมันเด้อ ลูกน้ำรางก็มีเครื่องรางก็มีเครื่องดำปิดเลยเนาะ
ครับ
จักเดือนลูกเรา
เดือนกว่านี่แหละ
ลูกเดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
แม่ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงพี่น้องเด้อ เอาเบิ่ง 23,000พอเอาอยู่พี่น้อง 23,000โอ้ เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อเอาใครเห็นลายบ่ได้เดี๋ยวมันจะออกอากาศหูแต่ว่าเครื่องดำแท้ๆแล้วบัดนี้ เป็นงัวแม่โค้ง โบดเด้เนี่ยติดขาโบดเด้เห็นไหม
ครับผม
โบดเลยนะนั่นแม่โบดลูก ห้วยลูกคืองามแต่หือมันโบดเด้นั่น
ครับ
ติดโบดเลยนะ เอาจึงเชื่องได้เนาะ
ครับผม
23,000มองขาย
ของขายลดได้อีกครับ
เท่าไหร่ รถดีอีกโทรมาเอาใส่เหล็กมา
ครับผม094
094
685
685
2128ครับผม
2128งัวอยู่
โพสีสุวรรณครับผม
โพศรีสุวรรณเด้อพี่น้องโทร มักแต่หมองนี้เนาะเอาปุ๋ยใส่เด้อมันจะหนาตัวกบไม่จะได้หลายล่ะ เอาพี่น้อง 23,000ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่
แดงปิด
แดงปีดเลย
แดงปิดเลย
เอา
ครับผม
ผู้ใด
จอยแน่กับไปเรียกเอา
รอ
หาปืน
เอาผู้ใดมองหาเล่พี่น้องครับพอแล้วเด้อ ซาโลเล่เนาะแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ซาโลเล่เด้อพี่น้องครับ แม่สูงเมตร 30ลูกสูงเมตร 20บวก ซาโลเล่ครับ น่าจะพามาหน่อยนึงเนาะเบิ่งแล้วพ่อแม่เราแม่มีเรื่องบ่ ถ้า ได้อยู่ แม่ก็เป็นเล่มันเนาะ เล่มันมาละพี่น้องครับอย่างมีอายุหน่อยนึงเนาะนี่
แม่นครับ
หนึ่ง ประมาณ5 ปีกว่า ได้สี่ เบิ่งบังมันพี่น้องเบิ่งบัง แม่นี่ประมาณ5 ลูกเป็นเล่ลูกนี่เล่งามอยู่ เอา ประมาณนี้พี่น้องครับ งามๆแม่เราเป็นเล่มันครับ แม่เป็นเล่มันเด้อพี่น้องซาโลเล่เล่มันนะเล่มันเบิ่งง่ายๆตัว มันสิมีลึงครับเล่แท้มันสิบ่มีลึงเนาะ เป็นเล่พามาลูกก็เป็นเล่มันพี่น้องครับ เบอร์เท่าไรน้อง ห้องไว้
เศร้า3,500ครับ 23,500
235 235เอา 235งัวอยู่ไสนี่อยู่อำเภอไหน งัวอยู่ไส อยู่อำเภอ ศรีเกษป่ะ งัวอยู่ศรีสะเกษพี่น้อง235ใส่เลขมาให้แล้วเนาะใส่เบอร์มา ใส่โทรศัพท์มา ฮะ ใส่มานี่มานี่เปิดมามาเร็วเปิดมาเร็ว กี่มาเร็ว23,500เร็ว จ้าเสียลงไง เจ้าของเพิ่นกำลังขายง้อยฟังหุ่นนะ มันน้ำมันเอาไม่มันน้ำมันโตเมื่อกี้นะ หลายโตอยู่เนี่ย เดี๋ยวกูไปถามต้นนี้ก่อนเลยต้นนี้235เดี๋ยวไปเบิ่งตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ กี้ แม่นี่เปิดเท่าไหร่ลูก28,000ตัวนั้น23,500ตัวนี้28,000ห่างกันอยู่5,000พี่น้องเอาตัวนี้เลยเว้ยมันตัวใหญ่กว่า เอองัวหอยกี้เด้อ ศรีสะเกษ
มาดับเล็ก
ตัวนี้28,000โอ้ยขายดีตัวลอตเตอรี่เนาะ28,000บ่ลูกตัวนั้น235เนาะบักคุณ ตัวนี้28,000เด้อใส่เลขไม่ให้แล้วลูกเด้อ
เบอร์
เบอร์
83
0
83
083
852
852
0820
0820 28,500ไป28,000ตัวนี้ คนเขาเลี้ยงอยู่เนี่ยพี่น้องเขาจะเลี้ยงตัวนี้ เป็นไงล่ะพอ งามอยู่งามอยู่พ่อเขาอยู่
ให้มัน7,000ให้มัน27,000ตัวละ13,500
เอามันก็ห่างกันอยู่1,000เนาะก็ต่อเนาะพอเนาะ เขามาให้27,000เมื่อกี้มันจะขาย28,000โอ้ลูกงามว่ะ โอ้โห วัวเคฟ31แท้ละขาบักใจพี่น้องครับกกขา เอาพี่น้องโทษว่าเบอร์เมื่อกี้ครับเป็นยังไงไปแล้วบ่ต้นนั้นครับเนี่ย ไปแล้วเว้ยต้นนั้น เท่าไรลูกพี่ต้นง้วนเนื้อต้นนี้ ซื้อเท่าไร ซื้อเท่าไรตัวนี้ง้วนเนื้อ โอ้ไปแล้วเว้ย15,000ตัวบอกใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ เอาเป็นตีเป็นเนื้อไป ประมาณ14,000 15,000พอได้ขายอยู่ครับ ขายถือขายไว้ขายแพงขายเมื่อย มาที่นี่ท้ายสนามแล้วพี่น้องครับ ท้ายสนามแล้วของถืออยู่ท้ายสนามเด้อยางให้ทัวร์ก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ต่อมาท้ายสนามโอ้ยลบมุมก่อน เฮ้ย กว่าจะพาดงขี่ฝุ่นมาได้ ส่วนมากท้ายสนามเป็นง้อเนื้อได้พี่น้องรีเป็นเนื้อหมด นี่อันนี้ยื่นเบิ่งนี่เรื่องตัวใดวะเดี๋ยว เบิ่งถามราคาก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิปิดคลิป ถ่ายจุ่มนี่ก่อนนะ จุ่มนี่เท่าไหร่
กูจะถามมันเจ้าของกัน
ใส่ยาย มาลูกพี่มา เล่เนาะ
ครับผมนั่นลูกมันครับแม่ลูก
ใส่ลูกอยู่ใส่
แม่ลูก
กลัวสิยางพาไม่ได้พี่ <laughs> พี่น้องผมยางมาแต่ขุนได้พี่น้องต้นสะเดาลุยมาถ่ายสนามเราถ่ายตัวใดไม่ลูกเปิดตัวใด
เปิด17,500แม่มันเปิด17
เล่เนาะ
ครับผมเล่
อันนี้เล่ประมาณ60-70% เนี่ยสังเกตง่ายพี่น้องถ้ามันคนหลาย ก็คือเลือดสูงนะเนาะ คนเยอะเลือดสูงแต่ว่าลูกตัวนั้นบ่
ครับผม แม่ลูกตัวนี้
ลูกทำไมสวยวะ
ลูกสวยครับ
ตกติดเล่มั่นไปแล้วนะแสดงว่าพ่อเป็นมั่นนี่
ครับ
พ่อเป็นมั่น
4,000อยู่ในแม่ลูกสาวมัน
นี่
4,000อยู่ไหนลูกสาวมัน
ยายเป็นต่ออยู่ งามอย่าเฝ้าขายเด้อ ถ้าบ่ได้ราคาอย่าเฝ้าขายเอากลับบ้านไปใส่หญ้าใหม่ ท้ายสนามแล้วพี่น้องเดินมาให้มันสุดสนามเลยพี่น้องอย่ารีบตัดสินใจของถูกๆอยู่ท้ายสนามนี่ผมถ่ายจนรู้ว่า
มักสีตัวนี้อาศัยได้สมเร็ว
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ แม่อยากมีอายุหน่อยหนึ่งเนาะแม่ก็เป็นเล่มั่นละมั้งมันพามามัน
เล่มั่นครับ
มีบือแล้วลูกยิ่งชัดเลย
ครับ
ลูกนี้พ่ออาจจะเป็นบามั่นนะเล่มั่นเปิดเท่าไหร่ตัวนี้โคมแม่นี่
ใช่ครับ คู่นี้เปิด34,500ครับ
34,500
ต่อรองได้
เป็นราคาต่อรองกันได้
ครับผม
มีกี่ตัววันนี้ลูก
เอามา
ใส่
สี่ตัวนี้เลย
เอาลุกขึ้นมาให้หมดเลยจะเอาคลิปเดียวเลย โอ้ยเดี๋ยวจะได้ปล่อยคลิปแล้ว พี่น้องไปดูทางช่องโชคดีทุกไทยแลนด์ช่อง Facebook นะครับเพราะว่ามันจะไปไวนะช่อง YouTube ต้องไปตัดต่อขออนุมัติก่อน เอา ลูกตัวไหนลูกมันลูกตัวไหนลูก
ตัวนี้ไม่มีลูกครับ
สูงเมตร 30บวกเปิด
เปิด13,500ครับ
เล่มันคือมีสีแบบสีบักตาลวะ
มันเป็นกัดครับ
แองกัดบ่
ครับผม
แองกัดตัวนี้30,000เท่าไหร่กับหมื่น
13,500ครับ
13,500เป็นแองกัดได้บ่ใช่เล่
ราคาต่อรองได้ครับ
ต่อกันเอาครับ แองกัดแองกัดแองกัด วัวนี่มาจากทางสีขอรภูมิแน่ๆรู้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ชุดนี้ใช่ไหมใช่ใหญ่นี่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
มีแค่นี้ ใส่เบอร์มา
098
098 340
340 3133
3133จากทาง สีขอ
ครับผม
บัตรแถวสีขอรภูมิแถวสุรินทร์เนาะ
ครับผม
โอเคครับ
อันนี้ก็ของแม่
ขายยังแม่จะเอามานั่งโชว์เรือมาขาย เจ้าเดียวกันนี่เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็วเอามาโชว์ได้ไปไหมวันพฤหัสที่ผ่านมาน่ะ สุรินทร์ไปไหมสีขอไปไหมวันพฤหัส เยอะไหม ผมเดี๋ยว ผมไปต่างจังหวัดมา2 อาทิตย์ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่หรอก
ตัวละกระพัน500
พี่เป็นเนื้อไปเนาะ ต้นนั้นงวดไทยเท่าไหร่นะ
9,500 ครับ
9,500
ตัวนี้ก็ 9,500
ซ้ำกันเนาะว้ายหมอนั้นเก้าขี้ฝุ่นใจกันนะ 9,000